สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเจ้า ADV350 นะครับโดยใช้ 10W40 ตัว Street นะย้ำว่าตัว Street นะครับอันนี้เป็นเกรดของที่เขาจะมีคำว่า Moto 2 Moto 3 นะครับ ซึ่งที่ใส่อยู่ก่อนหน้านี้ที่บูมไปร้านพี่จอนอ่ะใส่เป็นตัวสกูตเตอร์ 10W40 นะครับแต่ว่ารอบนี้เราจะใส่เป็น เนี่ยครับตรงนี้ MA2 Moto 2 Moto 3 นะครับ 10W40 แต่เป็นของ Street เหมือนกันอ่ะโอเคก็วันนี้นะครับเราก็เป็นทริปที่เราเดินทางมาเที่ยวภาคใต้นะครับมันระยะทางอ่ะตอนนี้รวมๆอ่ะมันอยู่ที่ 5,650 นะครับเราก็เลยต้องทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่า limit มันอยู่ที่ 6,000 นะครับตอนนี้ที่ตรงนี้ชุมพรใช่ไหมครับ คือเรามากันวันอาทิตย์นะครับพอเป็นวันอาทิตย์ปุ๊บเราหาร้านทำกันไม่ได้ทุกคนวันนี้ก็เลย เจอตรงไหนทำตรงนั้นนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวให้พวกพี่ๆเขา หรือ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเก่าออกจากรถ ADV350 คันนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองเช็คดูว่าของเดิมอ่ะที่ผมใส่อยู่อ่ะใส่ตอน 1,000 อ่ะมันหายไปเท่าไหร่มาดูกันครับนี่ก็เดี๋ยวเราเอาฝาปิดออกก่อนนะครับซึ่งฝาปิดของ H2C ตัวเนี้ยเราไม่สามารถเช็คแบบละเอียดได้ครับอันนี้บูมก็ต้องพกของเดิมนะอันนี้คือของเดิม Honda นะครับมันจะมีแบบเป็นขีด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 แบบนี้นะครับเดี๋ยวเอาของฝาปิด H2C อ้าวทุกคน H2C เขาให้มาเป็นแบบนี้ครับ เราสามารถเช็คจาก H2C ได้เลยครับถ้าแบบนี้อ่ะให้ดูก่อน เพิ่งรู้นะเนี่ยแต่โอเคไม่เป็นไรเราเอาของเดิมมาเราก็เอาของเดิมเช็คนะครับ ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้น้ำมันเครื่องของ Liquid Moly นะครับทุกคน โอ้โหทุกคนครับ บอกเลยไม่ยุบนะครับไม่มีหาย อันนี้บูมใช้ตอน 1,000 กิโลนะที่เติมร้านพี่จอนนะพี่จอนไรเดอร์อ่ะแล้วก็เปลี่ยนมาวิ่งมารวมๆก็ประมาณ 4,000 กว่าๆได้นะครับไม่มียุบนะครับ โอเคเลยนะทุกคน ซึ่งรถข้าง Open Cam Remap นะครับท่อดูให้ดูปากท่อ ไม่มีหายนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวให้พี่ๆเขาจัดการนะทุกคนโอเคครับเป็นอีกหนึ่งความรู้ครับเรียบร้อยไม่มียุบนะครับทุกคน 4,000 กว่ากิโลอ่ะลุยต่อครับ อันนี้นะครับก็เราจะใช้เป็นน้ำมัน Liquid Moly ขวดลิตรนะครับอันนี้มัน1ขวดคือ1ลิตรนะครับซึ่งตรงนี้เขาจะมีแบบเป็นขีดขีดขีดบอกให้นะครับมันมีทั้งหมด10ขีดก็คือขีดละ100 ml นะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย เห็นไหมทุกคน9ขีดแล้วสูงสุดก็คือ10แต่ตรงนี้มันเขาไม่มีขีดมาให้นะครับอันนี้เราก็เติม1ขวดเข้าไปกรณีที่แบบว่าเราไม่มีที่ตวงนะครับเติมเข้าไปเลย1ขวดแล้วก็อีกขวดนึงก็เติมอีกแค่300ก็คือ3ขีดเนี่ย1 2 3แค่นี้ครับผม ไปเทลงไปเลย นี่ ก็ประมาณนี้ครับ นี่เราก็เทจนหมดขวดนะครับก็คือ1ลิตรนะ เดี๋ยวเราเช็คก่อนว่า1ขวดที่เราเติมลงไปเมื่อกี้เนี้ยมันจะอยู่ประมาณไหนของก้านวัดอันนี้ก้านเดิมนะครับนี่ครับ1ขวดนะอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือ1ลิตรนะจำไว้นะทุกคนอันนี้คือก้านเดิมเลยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวบูมจะเติมลงไป อีก3ขีดก็คือ300 ml นะครับเนี่ย เติมลงไปให้มันปึ๊บปึ๊บปึ๊บหายไปอย่างเงี้ยจนครบ3ขีดอ่ะเดี๋ยวขอแกะสักครู่นะ อ่ะโอเค นี่นะครับเดี๋ยววางกับพื้น ดูกันไปนี่ครับทุกคนเห็นไหม ลงไปแล้วประมาณ3ขีดนะครับอ่ะโอเค อันนี้นะครับก็จะเป็นรอยเดิมนะครับทุกคนเห็นไหมรอยเดิมที่เราเติมไป1ขวด1ลิตรนะครับคราวนี้เมื่อกี้บูมเติมอีก3ขีดอ่ะดู ว่าจะอยู่ประมาณไหน ปึ๊บนี่นะครับจะพอดีก้านวัดนะครับดูอันนี้เช็ดมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวลองดูของ H2C นะครับ ของ H2C ดูถามว่า ดูยากนะทุกคน <laughs> มันก็ดูยากนะแต่ว่ามันก็ยังเห็นนะครับว่าน้ำมันเครื่องอยู่ประมาณไหนแต่ไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่าอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมวิ่งกลับบ้านนะครับตอนนี้อยู่ชุมพรอยู่ทุกคนเลยโอเคครับไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับอันนี้คือสวิตรถ 6,000 โลนะครับ 6,000 โลจะ service แค่นี้นะเพราะว่าก่อนนี้เราเปลี่ยนพวกกรองน้ำมันเครื่องมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผ้ากรองเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้เปลี่ยนผ้ากรองแนะนำให้เปลี่ยนผ้ากรองในรอบ 6,000 โลนะครับทุกคนโอเคครับไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ